ชื่อจริงชื่ออะไร ชื่อจริงชื่ออะไรฮะ
ไม่เป็นไรอ้นไม่เป็นไร
เอาถือไว้อ้นถือไว้เนาะ
ผู้ช่วยมา
ใจเย็นๆใจเย็น
ผู้ช่วยมาซ้อมไหม ย้ายออกจากยานพาหนะคลังสินค้าทัณฑ์บนโรงพักสินค้าที่มั่นคงท่าเรือรับอนุญาตหรือเขตปลอดอากรโดยไม่รับอนุญาตจากพนักงานศุลกากร ร่วมกันช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาไปเสีย ซื้อรับจำนำหรือรับไว้โดยประการใดๆซึ่งเป็นของตนเอง พึงรู้ว่าเป็นของที่ยังไม่ได้ผ่านพิธีการทางศุลกากรและร่วมกันนำ เข้าส่งออกหรือนำผ่านราชอาณาจักรซึ่งสัตว์หรือซากสัตว์โดยไม่รับอนุญาตเกล็ดลิ่น นะเป็นเกล็ดลิ่นเกล็ดแห้ง
ผมไม่รู้
ไม่เป็นไร
ไปส่งเขาเฉย
กรณีมีหลักฐานตามสมควรว่านายวีรชัย นะแล้วก็เดี๋ยวต้องถูกจับกุมไปส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะในชั้นจับกุมเดี๋ยวแจ้งสิทธิ์ให้ทราบว่ามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับถ้าเราจะให้การคำให้การก็อาจจะใช้ในการในชั้นพิจารณาคดีได้มีสิทธิ์ที่จะพบหรือปรึกษาทนายความเป็นการเฉพาะตัวนะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติทราบถึงการจับกุมในการแรก แล้วก็ ถ้า
ผมด้วย มึงนี่มันบึ้กจริงๆเลย